ตัดเกรดให้คะแนนเป็นรายคนในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกถล่มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด3-0นะครับ เริ่มกันที่ผู้รักษาประตูเลยนะครับอลิซงเบเกอร์นะฮะ ผมให้เลยครับ 9 คะแนน ที่ให้ 9 คะแนนเพราะอะไรครับ เพราะว่าอาลีซงนั้นเนียนกริบแล้วก็ไม่มีความผิดพลาดเลย ออกบอลแม่น ออกบอลชัวร์จังหวะที่มัสราอุยยิงเนี่ย ที่มันลอดขาฟานไดเนี่ย อย่างน้อยจังหวะนั้นเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นอาจจะเข้าแล้ว แต่อาลีซงครับ อยู่ในถูกที่ถูกจังหวะ แล้วก็เช่นเดียวกันกับจังหวะของโจชัวเซิร์กเซ่ได้ชาร์จได้ทำประตูจ่อๆ แต่อาลีซงก็ปฏิเสธไปได้นะครับ นี่แหละฮะคือผู้รักษาประตูที่เราต้องการครับ ไม่ต้องเซฟเยอะ แต่ถึงจังหวะสำคัญเซฟได้ เอาไปเลยครับ 9 คะแนน อาลีซงเบเกอร์ครับทางขวาครับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนวันนี้ 7 คะแนน เพราะว่าการออกบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็การรักษามาตรฐานที่ดี ในยุคของอาร์เนสล็อตเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนไม่ได้ขึ้นสูงแบบในยุคเจอร์เกนคล็อปแล้วก็ไม่ได้เข้ามาเป็น invert ด้านในบ่อยเท่าของยุคเจอร์เกนคล็อปแล้วก็การเล่นคู่กันกับโกนาเต้นั้นทำได้ยอดเยี่ยม เนียนมากๆ เนียนกริบเป็นคู่ที่แบบโหเห็นแล้วมีความสุขมาก คือพอเทรนต์ขึ้นไปช่วยซาร่า คือมันยังขึ้นอยู่บ้างนะครับ มันไม่ได้ไม่ขึ้นเลย เทรนต์ขึ้นไปช่วยซาร่า โกนาเต้ก็มาสอดที่ตำแหน่งของเทรนต์ เทรนต์ขยับเข้าในพื้นที่ไป invert มาช่วยตรงกลาง คอยออกบอล โกนาเต้ก็สลับไปแทนตำแหน่งของเทรนต์ โอ้โห คู่นี้ยอดเยี่ยมมาก ผมให้เทรนต์7แล้วก็โกนาเต้เนี่ยเล่นดีแบบผิดหูผิดตาอีกคนนึงเหมือนกัน ผมให้ 8 ไปเลยนะครับ เป็นแบบยักษ์ปักหลังมากๆ เนียนกริบเคลียร์บอลดีออกมาตัดออกมาถึงกองหน้าก่อน เทรนต์7โกนาเต้ 8 ส่วนฟานไดนะครับ เขาอาจจะไม่ได้โดดเด่นในจังหวะ action แต่แน่นอนว่าเขาเป็นคน organize นะครับพื้นที่แนวรับ ซึ่งผ่านมา 3 เกมลิเวอร์พูลยังไม่เสียแม้แต่ประตูเดียว คน organize ก็สำคัญมากๆ ผมให้ฟานได7 คะแนน เช่นเดียวกับแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ 7 คะแนนเหมือนกัน เพราะว่าอาจจะไม่ได้มี action อะไรโดดเด่นนะครับ แต่ความเนี้ยบความไม่ผิดพลาด การเล่นแล้วช่วยทีมนะครับ มีประโยชน์กับทีมแค่ไม่ผิดพลาดเนี่ยมันก็เยี่ยมแล้วนะครับ 7 คะแนนครับแอนดรูโรเบอร์สันไรอันกาเฟนแบกนะครับ ผมให้ 9 เลยครับ 9 ในที่นี้เนี่ยมาจากอะไร อาจจะดูเวอร์ แต่ผมชอบที่เขาเข้าใจสิ่งที่อาร์เนอร์สล็อตต้องการ และเขาทำได้ทันทีทำได้ตั้งแต่เกมแรก และก็มา perfect มาก ๆ ในเกมที่ 3 การที่ตัดบอลปุ๊บนะครับ แล้วพลิกบอล turn บอลแล้วจ่ายเร็วทะลุช่องให้เพื่อนไปลุ้นทำประตู หรือว่าการพลิกบอล turn บอลเฮ้ยเพื่อนโดนประกบอยู่ลากขึ้นไปเอง มันเป็นความเข้าใจความพอดีที่มันแบบ สุดๆนะครับ แล้วคือจังหวะแบบนี้มันไม่ใช่ว่าฟุกๆทำได้ เขาจะต้องเข้าใจกันนะครับ เฮ้ย เอ็งตัดบอลได้ เอ็งพลิกเลยนะ และเอ็งจ่ายต่อ แล้วก็ 1 2 3 4 ต่อไป เอ็งพลิกปุ๊บ เอ็งมีพื้นที่ เอ็งลุยเลย แล้วเดี๋ยวเพื่อนค่อยมาซ้อนมาสอดประสานว่ากันไป คือมัน perfect มากๆ 3 เกม แต่เขาทำได้ขนาดนี้ แฟนบอลแทบจะลืมมาร์ตินซูบิเมนดี้ไปแล้ว ผมให้ตรงนี้ 9 คะแนนนะครับโซบอสไลนะครับ ผมให้ 8 คะแนนนะครับ เขาเป็นความสำคัญมากทั้งการคอย pressing คอยเชื่อมบอลต่อบอล assist ให้ซาร่าทำประตูอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปวิเคราะห์ว่าโซบอสไลเป็นคนสำคัญอย่างไรในยุคของอาร์เน่สล็อตมาดูกันในคลิปพรุ่งนี้ได้เลยนะฮะอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับ คนนี้เนี่ยเอาจริงนะ ผมอยากจะให้เต็ม 10 ในทุกๆนัด แม่งเก่งมาก แม่งโคตรเก่ง แม่งแบบมันสมองของทีมเป็นตัวแบบคุมเกม คุมจังหวะ จังหวะนี้ออกบอล จังหวะนี้ดึงก่อน จังหวะนี้จ่ายเร็ว จังหวะนี้เล่นจังหวะเดียวเบิ้ลต่อ คือแม่งอย่าเจ็บ คืออยากให้ 10อะแต่ว่าไม่เป็นไรวันนี้เอาแค่ 7.5 พอนะเพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนเด่นไปเยอะกว่านี้แล้วนะฮะ 7.5 ไปอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ แต่ใจผมให้เขา 10 เลยคนนี้นะฮะสำคัญมากสำคัญมากนะครับโมซาร่าอันนี้ของจริงนะครับให้เลย 10 คะแนน คุณจะไปหานักเตะคนไหนที่ได้บอลทุกจังหวะ แล้วกดดันกองหลังได้ในทุกจังหวะ แล้วกองหลังก็รู้ว่ามันอันตราย แต่ก็ยังปิดไม่อยู่ ยิง 1 จ่ายอีก 2 ในเกมใหญ่แบบนี้ แล้วแม่งปั่นป่วนกองหลังแบบโคตรๆอ่ะ 10 โมซาร่า 10 เล่นบอลฉลาด จริงๆ ฉลาดมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนแล้วนะ ฤดูกาลนี้แม่งยิ่งฉลาดเข้าไปอีก กูไม่ต้องเลี้ยงจี้อ่ะ ไม่ต้องเลี้ยงจี้กองหลังก็ได้ แต่ออกบอลได้เปรียบ ออกบอลอันตราย ออกบอลกดดันคู่แข่ง แค่นี้มันก็แบบสุดๆแล้วนะครับ 10 คะแนนโมซาร่าวันนี้ ลุยดิอาซ 2 ประตู แต่ยังมีจังหวะเยอะแยะเยอะแยะลุงลังลุงลังนิดหน่อยนะครับ ผมให้ 8 คะแนน 2 ประตูของเขาจบสกอร์ได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ถ้าใครติดตามผมมานานก็จะรู้ดีว่าผมไม่ได้รู้สึกแปลกใจที่ดิอาซทำประตูได้เยอะ เพราะทีมงานลิเวอร์พูลตั้งแต่ยุคก่อนหน้านี้แล้วที่ซื้อดิอาซมา เพราะเขาต้องการปั้นดิอาซให้เป็นซาร่าทางฝั่งซ้ายนะครับ ดังนั้นการยิงประตูได้เยอะของดิอาซเนี่ยเป็นสิ่งที่ทีมงานลิเวอร์พูลคาดหมายมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ส่วนดิโอโก้โจต้านะครับอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมาก แต่การวิ่งไล่ pressing การคอยช่วยเหลือเพื่อนกดดันเกมรับของแมนยูนั้นทำให้เปิดโอกาสให้เพื่อนอยู่แล้วนะครับโซโบเลี้ยงจี้มาดีอาร์ก็คอยวิ่งหาช่องนะครับ มันสอดประสานกันไปทั้งระบบนะครับดีอาร์ซ้ายโจต้าเข้ามาช่วยซาร่าขวาโจต้าเข้ามาช่วยเอาไป 7 คะแนนสำหรับดิโอโก้โจต้านะครับ นี่คือตัดเกรดคะแนนนักเตะลิเวอร์พูลในเกมกับแมนยูไนเต็ดคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรหรืออยากให้คะแนนใครก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ